สามครั้งครับ เบติสชนะได้หนึ่งหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดงานมาให้เซลตาบิโก้นะครับดีกว่านิดเดียวที่ ช่องสรุปผลฟุตบอลวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมใครเป็นยังไงอย่างไรกันบ้างนะครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งนะครับไครัตอามาตี้นะครับพบกับกลาสโกเซลติกนะครับทางเราให้โอกาสไปอีกสักครั้งกับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์นะฮะจบผลออกมาที่เสมอกันไปแบบเหงาๆอีกศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับออกมาแบบนี้ก็ต้องผิดหวังกันไปอีกครั้งครับกับกลาสโกเซลติกนะครับสุดท้ายแล้วก็แพ้จุดโทษตกรอบไปในท้ายที่สุดครับสำหรับกลาสโกเซลติกฮะ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับปาฟอสพบกับเซเวนาชเวดานะครับทางเราให้ขึ้นรถเข้าสวนไปกับเจ้าถิ่นปาฟอสครับ จบผลออกมาที่ผลเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับออกมาแบบนี้ก็ยิ้มหวานเข้าวินรับทรัพย์กันไปนะครับคู่นี้สวนสำเร็จครับยินดีด้วยฮะปาฟอสเข้ารอบต่อไปด้วยประตูรวมสามประตูต่อสองนะครับสุดยอดจริงๆฮะ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับสตวมการ์ดพบกับโบโดกิมทางเราเข้าทางชิวไปกับทีมเยือนอย่างโบโดกิมครับจบเกมฮะโบโดกิมแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งออกมาแบบนี้ก็ต้องหลุดกันไปอีกคู่ครับสำหรับคู่นี้โบโดกิมเข้ารอบไปได้ด้วยประตูรวมสองประตูต่อหกนะครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เป็นบอลถ้วยฮะทางเราเข้าทางสวนไปกับขุนค้อนเวสต์แฮมครับจบออกมาสนุกครับสามประตูต่อสองครับนำไปก่อนสองประตูต่อหนึ่งนะครับสุดท้ายโดนลัวสองลูกรวดฮะ สรุปผล ออกมาแบบนี้ฟุตบอลสนุกนะครับแต่สายลุ้นๆสายลุยๆอย่างเราๆต้องสะดุดไปนะฮะสำหรับคู่นี้ เวสต์แฮมไม่มาตามนัดพลาดไปครับเมื่อวานนี้เจอบอลถ้วยไปแทบไม่เป็นเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ยังมีให้สู้กันอีกมาสู้กันใหม่ครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชอบชมฟุตบอลไม่หลับไม่นอนเช้ายันดึกที่เคารพรักทุกท่านนะครับมาพบกับเปียกไกเซอร์นำวิเคราะห์บอลเด็ดมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนร่วมทางไปกับเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิเคราะห์บอลเด็ดอัปเดตสดใหม่ก่อนใครในทุกๆวันนะครับ ส่วนท่านใดที่มองหาช่องทางการลุ้นการเชียร์การชมฟุตบอลที่มีครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นใจได้พร้อมคัดบอลเด็ด คัดเน้นๆมาแจกแตกกันในกลุ่มเป็นประจำนะครับกับพี่ๆกูรูในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านสนใจร่วมทางไปกับเราแค่ add มาหาเราที่ แอท บี ดับเบิลยู อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับวิเคราะห์บอลเด็ดคัดเน้นจัดไปประจำวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมมีดังนี้นะครับวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่หนึ่งนะครับกริมสบี้ทาวน์นะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีสองครับ วิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สองครับเซลตาบีโก้พบกับเรอัลเบติสนะครับตีสองวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สามครับเบนฟิก้าพบกับเฟเนบาเช่ตีสองครับ วิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สี่ครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบกับบาเซิลตีสองนะครับวันพุธเราก็ยังสนุกกับฟุตบอลได้อยู่นะครับพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับวิเคราะห์ฟุตบอลเด็ดคู่แรกเริ่มที่รายการลีกครับอังกฤษกริมสบี้ทาวน์นะครับจากลีกทูพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกนะครับกริมบี้เจ้าถิ่นจบอันดับที่เก้าลีกทูเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผลงานฤดูกาลนี้ ห้า เกมลีกทูชนะไป สาม เสมอไป สอง ยังไม่แพ้ให้ใครนะครับ อยู่อันดับที่ สี่ ครับในลีกทูฮะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สอง เกมในลีกในพรีเมียร์นะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ ยังชนะใครไม่เป็นนะฮะ ถึงแม้เกมนี้นะครับ จะเป็นบอลถ้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คงจะต้องหมุนเวียนนักเตะเป็นแน่แท้ครับ ด้วยสถานการณ์ของทีมตอนนี้กับโจทย์ที่กั้นมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องชนะกิมบี้ สาม ประตูนะครับ ด้วยระดับที่ห่างกันพอสมควรครับ แถมทีมยังหาชัยชนะไม่เจอก็สมควรจะเล่นเต็มที่เพื่อชัยชนะเรียกความมั่นใจนะครับ แม้ว่าจะส่งสำรองลงก็ยังคงเหนือกว่ามากครับ สามประตูที่ต้องการกับระดับที่ห่างกัน น่าจะผ่านได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเพื่อเรียกความมั่นใจจัดไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ วิเคราะห์บอลในคู่ที่สองครับ ย้ายมาที่ลาลิกาสเปนเซลตาบีโก้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับ เป็นการลงสนามเป็นเกมที่สามของทั้งสองทีมครับ เซลตาสองเกมยังหาคำว่าชนะไม่เจอครับ ส่วนเรอัลเบติสนะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครครับ Head to Head ห้าเกมพบกัน เซลตาบีโก้ชนะได้สามครั้งครับ เบติสชนะได้หนึ่งหนและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับ ทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ เจ้านายจัดงานมาให้เซลตาบีโก้นะครับ ดีกว่านิดเดียวที่ ช่องปอปาสองตัวนะครับ ออกมาแบบนี้คงเป็นเพราะเรอัลเบติสนะครับ เวลามาเยือนสนามแห่งนี้ไม่เคยชนะได้เลยครับ มีความไม่ค่อยถูกโฉลกกับสนามของเซลตาอย่างแรงเลยนะครับ แต่สองเกมของเซลตาบิโก้นะครับ ณ ปัจจุบันไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรอัลเบติสสองเกมดูแพ้ยากครับ ขออยู่กับปัจจุบันนะครับ เบติสฟอร์มดีกว่าเซลตาบิโก้ คิดว่าเบติสวันนี้ไม่น่าแพ้นะครับสำหรับเกมนี้อยู่ไปกับเรอัลเบติสครับ แพ้ยากฮะ วิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่สามครับแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเพย์ออฟนะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟเนบาเช่นะครับเบนฟิก้าตัวแทนจากโปรตุเกสครับส่วนเฟเนบาเช่เป็นตัวแทนจากตุรกีครับโดยเกมแรกที่บ้านเฟเนบาเช่เตะกันที่ตุรกีนะครับก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เข้มข้นแน่นอนครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลเจ้าภาพจัดงานมาที่เบนฟิก้าเจ้าบ้านดีกว่า ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับดูจากเกมที่แล้วก็ ค่อนข้างจะเหมาะสมดีครับขนาดเล่นสิบคนในฐานะทีมเยือนเกมที่แล้วยังไม่แพ้เลยนะฮะ เกมนี้ได้กลับมาเล่นสิบเอ็ดคนแถมในถิ่นตัวเองอีกเกมนี้เฟเนบาเช่ไม่น่าจะรอดกลับออกมาได้ครับคู่นี้ขอฝากความหวังไปกับพญาเหยี่ยวเบนฟิก้าหน้าบ้านตัวเองชนะแน่ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่นะครับปิดท้ายที่แชมเปี้ยนลีกรับคัดเลือกเพย์ออฟอีกสักครู่หนึ่งนะครับโคเปเฮเกนตัวแทนจากเดนมาร์กครับเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนจากสวิตเซอร์แลนด์อย่างบาเซลครับ โดยเกมแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าโคเปเฮเกนได้เปรียบกว่าบาเซิลอยู่เล็กน้อยนะครับโจทย์จัดมาที่โคเปเฮเกนเหนือกว่า ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับโคเปเฮเกนได้เล่นในลีกมาเมื่อวันเสาร์นะครับผลเสมอมาฮะส่วนบาเซิลครับได้พักเต็มที่นะครับเต็มคาราเบลด้วยโดยเกมที่ เล่นกันที่สวิตเมื่อเกมที่แล้วนะครับในบ้านบาเซิลแม้ผลจะออกมาเสมอครับแต่ต้องบอกเลยว่าโคเปนเฮเกนทำได้ดีกว่าบาเซิลอยู่พอสมควรครับคู่นี้จึงขอจัดไปกับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนในบ้านตัวเองคว้าชัยเข้ารอบต่อไปได้ไม่น่าจะยากครับ ทบทวนสี่คู่วิเคราะห์บอลเดทที่เราจัดให้ไปทิศทางใดกันบ้างนะครับในวันนี้คู่ที่หนึ่ง สามประตูแมนยูจัดได้แน่ครับ คู่ที่สองครับ เรอัลเบติสแพ้ยากครับฝากตัวฝากใจใส่สวนลองไปกับเรอัลเบติสผู้มาเยือนฮะ คู่ที่สามครับเบนฟิก้าซ่าในบ้านนะครับน่าผ่านได้ไม่ยากฮะ คู่ที่สี่ครับโคเปนเฮเกน เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจัดไปคว้าชัยได้ในเกมนี้ฮะ ก็จบไปกับวิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน beer kaiser ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับก่อนจากกันครับฝากช่องทางดีๆช่องทางการลุ้นแจมๆมีครบจบทุกลีกและความบันเทิงอีกเพียบนะครับปลอดภัยและใจดีมีทีเด็ดมาแจกให้กันทุกวันนะครับในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางนะครับหากสนใจร่วมทางไปกับเราครับแค่ add ไลน์มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับและพบกันในกลุ่มฮะวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีดูฟุตบอลให้สนุกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ